And I follow you back to your room, watching you bloom in the light.
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 89 Full Color สโมสรนะครับเราได้คุณนัทนะครับไปรอชิงชนะเลิศท่านหนึ่งแล้วนะครับมาดูรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างคุณภูครับแชมป์2สมัยนะครับพบกับคุณเบฟแชมป์5สมัยครับแน่นอนครับทั้งคู่ใช้ Full Color แมนยูเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมภูผาจากคลับ SMR ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเบฟฝากเชียร์ด้วยครับผมครับ
มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่ง Full Color แมนยูของคุณภูครับใช้ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิด AKR ครับคู่เซนเตอร์ลาเฟวารานกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับแบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินครับแบ็กขวาอารอนวันวิสซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับตรงกลางเป็นพอลสโคนะครับมิดฟิลด์ตัวรับฝั่งซ้ายเดวิดเบคแฮมมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวาครับไบอันล็อบสัน legend player นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นดอนนี่ฟานเดเบกนะครับคู่หน้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับทางด้านคุณเบฟนะครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่านักเตะค่อนข้างต่างกันหลายคนนะครับผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สันครับคู่เซนเตอร์ลาเฟวารานกับเคลัดปิเก้นะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันมิสซาก้าครับมิดฟิลด์ตัวรับเป็นเดวิดเบคแฮมร่าง cross specialist นะยืน DMF ตรงกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้ายนะครับปักกิซองครับฝั่งขวาไบอันล็อบสันมิดฟิลด์ตัวรุกไลอันกิกส์นะครับ คู่หน้านะครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดไอคอนนะครับยืนคู่กับไมเคิลโอเว่นร่าง legend player นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับซีซั่นนี้รอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยมีเหลือมาเป็น Full Color แมนยูหมดเลยนะครับรอบรองก็มีแต่แมนยูเลยครับผมเพราะฉะนั้นแชมป์ต้องเป็นแมนยูเลยครับใครจะคว้าไปแค่นั้นเองครับจังหวะเคลียร์ฟอร์ลันของคุณภูครับกะจะเอาก่อนเลยฮะ ทำชิ่งเปาะแปะเปาะแปะมานะครับแล้วจังหวะสุดท้ายพลิกให้กับ แรดฟอร์ดคืนฟอร์ลันแล้วดีดตรงนี้ฮะยังติดเซฟของดีนเฮนเดอร์สันครับ ประตูนะของฝั่งคุณเบฟจะเป็นเฮนเดอร์สันนะครับฝั่งคุณภูจะเป็น DKR นะฮะ เล่นลูกสูตรลูกสั้นครับ เบคแฮมยัดเข้าไป ไม่ถึงล็อบสันครับติดวารานจับบอลยาวเสร็จดอนนี่ฟานเดเบคครับไปแอลล็อบสันโอ้โห ง่ายๆเลยครับ จากความผิดพลาดของลาเฟลวารานครับจับบอลยาวไปหน่อยฮะเหมือนจะ speed บอลไปข้างหน้านะครับแล้วติดดอนนี่ฟานเดเบคครับจิ้มง่ายๆกับไปล็อบสันเลยครับเอาง่ายๆเลยครับ1-0ครับคุณภูขึ้นนำไปก่อนเลยครับจากไบอันล็อบสันนาทีที่5ครับโอ้โหนี่ต้องตัดแบบนี้ฮะจังหวะเคลียร์ <laughs> คุณภูไม่ให้เล่นเร็วครับแล้วตัดแล้วพาบอลไปได้ด้วยครับดอนนี่ให้ช่องนี้ฟอร์ลันไม่ตามมาครับ คู่นี้ต้องจับตามองดีๆนะครับจังหวะการเล่นแผนทำชิ่งนะแล้วก็จังหวะการดักเกมรับนะครับดูการเคลื่อนที่ให้ดีๆนะฮะจับตาดูฮะแล้วหลุดมาแล้วโอ้โห ผิวเลยครับแรดฟอร์ดแตะหลบ DKR ดูฮะคุณภูไปบังคับไบอันล็อบสันนะครับวิ่งรอไปดักแต่ว่า one-two กับเบคแฮมนะครับแล้วเป็นแรดฟอร์ดหลุดเข้าไปนะครับใช้ความพิ้วนะผ่อน speed แล้วก็แตะหลบดาบิด DKR เอาละครับตีเสมอได้แล้วครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับ1-1 จังหวะเขี่ยคุณเบฟก็ทำลายได้เหมือนกันนะครับนี่ต้องบีบไปไวแบบนี้ฮะการป้องกันจังหวะการเขี่ยเล่นเร็วนะครับ แล้วแทงตรงนี้ให้แรดฟอร์ดก็ติดวารานครับใครที่ชอบใช้เทคนิคการต่อบอลไวนะครับการทำชิ่งนะผมว่าจับตาดูการเล่นคู่นี้ให้ดีนะครับคุณจะได้อะไรหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับนะครับ ดูจังหวะการบังคับคุณเบฟนะฮะจังหวะเกมรับก็จะเน้นเอามิดฟิลด์มาดักทางไว้นะครับแล้วเบิ้ลต่อตรงนี้ ดีเนสันครับออกมาไวนี่แหละครับพอรู้ตัวว่าหลุดแล้วเรียกดีเนสันออกมาเลยนะฮะ เป็นโอกาสของคุณเบฟบ้างครับ วานบิซาก้า ข้างหน้ามีดักอยู่ครับมาตรงกลางครับ เดวิดเบคแฮมฝากไว้ที่ปาร์คจีซองครับ คืนเบคแฮมครับ เบคแฮม speed บอลขึ้นมากิกส์ให้ที่ล็อบสันฟานเบกมารอดักแล้วครับกิกส์เข้าขวาไม่ยิงครับให้ล็อบสันแตะแล้วแต่งแล้วยิงเลย2-1ครับ ดูจังหวะการต่อบอลนะ ดูการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ ดูการบังคับเกมรับของคุณภูด้วยนะครับนี่ก็พยายามบังคับดอนนี่ฟานเบกเนี่ยมารอดักแล้วนะครับ แต่มันก็ทำได้แค่นั้นนะคือสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับจังหวะใครดีกว่ากันเลยครับ เนี่ยฮะตัดเกมได้ด้วยครับจังหวะเคลียร์บอลครับแล้วจะสวนทันที แม็กควายก็ตัดได้เหมือนกันแต่ที่สังเกตตอนนี้ก็คือเกมรุกจากการเล่นเร็วจากจังหวะเคลียร์เนี่ยถูกทำลายลงแล้วทั้งสองฝั่งนะครับ ดูจังหวะของคุณภูบ้างครับนี่ฮะบังคับเบคแฮมลงมาช่วยรับด้วยนะครับมิดฟิลด์เนี่ยคือสำคัญนะครับการบังคับ2ตัวเนี่ยสำคัญนะครับสำหรับเกมรับนะ ได้บอลบุกอีกครั้งหนึ่งครับคุณภู มีโอกาสทำเกมขึ้นไปก็ต้องเน้นเลยครับตอนนี้ฟานเบกพลิกแล้วจะจ่ายกับฟอร์ลันฉลับปีเก้บอลเข้าทางฟอร์ลันเข้าไปเลยครับ2-2โอ้โหเกมรับก็ดักทางได้ดีแล้วนะครับ นี่ฮะนี่ไม่ได้เข้าพูดพลาดอะไรนะครับแต่จ่ายเนี่ยมันไปติดก้นของปีเก้ <laughs> บอลยังไปเข้าทางของฟอร์ลันครับยิงมุมแคบเข้าไปเลย เนียนจริงๆฮะเกมรุกแล้วก็เกมรับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ คือผมดูตรงนี้เนี่ยฝีมือไล่เลี่ยกันมากนะครับดูไม่ออกเลยครับวันนี้ใครจะเข้าไปชิงนะฮะใครจะชนะแล้วเข้าไปชิงกับคุณนัทนะครับ แล้วจะสวนไม่ได้ครับบอลฉลับ ตาคุณเบฟบ้างครับบุกมาทางด้านซ้ายครับลูกชอปากีซองให้โอ้โหไปคนละช่องครับ แรดฟอร์ดวิ่งเข้าในฮะลูกชอจ่ายออกนอก เอาละฮะ ตาคุณภูบ้างครับตอนนี้จ่ายหลุดเลยครับเอาละฟอร์ลันเอายังไงดีเดนสันแหมทำท่าจะออกมายิงเลยซ้ายโอ้โห แม่ถ้าออกมาอาจจะโดนชิปหรือว่าอาจจะโดนจ่ายเข้าไปด้านในนะครับคุณเบฟตัดสินใจยกเลิกครับ <laughs> ทำให้คุณภูนี่คือต้องเสี่ยงยิงเลยนะครับติดเซฟครับแหมเป็นการตัดสินใจที่เสี้ยววินาทีแล้วจังหวะนี้ไมเคิลเวนพลิกไม่ได้ครับแต่จ่ายขึ้นมาเข้าทางกิกส์ครับจ่ายปั่นก้อยเข้ามาต้องตะคุบแล้วบอลเข้าทางโอเว่นยิงลูกนี้บอลกิ้งเข้าประตูไปโอ้โห ดูครับบทจะได้ประตูมันก็ต้องได้ครับ ดูกิ๊กจ่ายเข้ามาแล้วมาไป ไม่ฟาวนะครับ DKR ออกมาตะคุบบอลนะโดนทั้งบอลทั้งคนนะครับแรดฟอร์ดก็ล้มไปด้วยนะครับแรดฟอร์ดฝั่งของคุณเบฟบอลเข้าทางไมเคิลโอเว่นครับเอาแล้วครับคุณเบฟนำอีกครั้งหนึ่งครับ 3-2 โอ้โหคู่ขี้สูสีดูดีจริงๆครับ โอกาสของคุณภูมาบ้างครับแรดฟอร์ดพลิกแล้วให้เออร์วินเติมขึ้นมา โอ้โห ใจคอเอาแล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหบอลมันปิ้น แม่เหมือนเฮนเดอร์สันจะเก็บบอลได้แล้วนะครับดูฮะเออร์วินเหมือนจะแต่งยิงหรือเปล่าหรือแต่งจ่ายเข้าไปด้านในครับ แต่ออกมาแล้วบอลมันปิ้นเนี่ยไม่ได้คุบบอลนะครับ ดีเนสันโอ้คุณภูตีเสมอได้เหมือนกันครับ 3-3 โอ้โหคู่ขี้จริงๆครับคู่นี้มาตาของคุณเบฟบ้างครับแรดฟอร์ดกิกส์สั้นๆครับปักที่2โอ้โหโดนกระแทกจังหวะสุดท้ายแต่คืนเกมไม่ได้ครับคุณภู บอลยังเข้าทางคุณเบฟครับเบคแฮมออกมาซ้ายเลยครับลุคชอ วนระวังครับมา ย้อนมาที่ปีเก้ครับออกไปขวาสุดครับวานบิซาก้าตอนนี้เหลือ2นาทีครับครึ่งแรก ไบอันล็อบสัน เสร็จเลยครับเสียบอลแล้วคุณภูจะสวนเลยครับแรดฟอร์ดให้ฟอร์ลันโอจับบอลสวยครับแล้วโยกเบคแฮมขวางอยู่หมุนนิดนึงครับตบมาไอ้ด้านขวาครับแม่ล็อบสันจะจ่ายไปติดปีเก้ ว่า มันเสี้ยววินาทีจริงๆนะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่คือต้องจับตามองเลยครับคุณนี้โอ้ยเข้าบอลสวยครับวันมิซาก้าแล้วเพย์สุดท้ายเป็นของคุณภูครับจะได้หรือเปล่าครับโอกาสขึ้นนำครับแรดฟอร์ดโยกไม่ยิงครับแล้วโยกอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้จ่ายเข้าไปด้านใน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับไปเข้ามือของดีเนเดสันโอ้โหจบเกมครึ่งแรกแบบสูสีดูดีจริงๆครับดูฮะ 50% เท่ากันเป๊ะเลยนะครับแล้วโอกาสยิงเนี่ยพอมีโอกาสได้ยิงทั้งสองท่านยิงแบบตรงกรอบ 100% เลยนะครับคุณภูยิงไป5ครั้งเข้ากรอบ5ครั้ง 100% เลยครับส่วนคุณเบฟนะครับโอกาสยิง3ครั้งเข้ากรอบ3ครั้ง 100% แล้วก็เป็นประตูทั้ง3ครั้งเลยนะครับ รายละเอียดใส่จริงๆครับคู่นี้เนียนสุดๆครับเนียนตาสุดๆครับเอาละครับมาวัดกันต่ออีก45นาทีฮะ สมกับแชมป์เก่าทั้งคู่นะคุณภูนี่ก็เพิ่งได้แชมป์ BCL ซีซั่นที่ 88 ฟูตำนานไปซีซั่นที่แล้วนี่เองนะครับนี่จะเป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่จะเข้าไปชิง2สมัยติดหรือเปล่าครับ อยู่ที่นัดนี้แหละครับหรือคุณเบฟจะเข้าไปไล่ล่าแชมป์สมัยที่6ฮะ งัดลูกนี้ครับ chip and run แรงไปครับเข้ามือของ DKR โอ้โหสูสีคู่ขี้จริงๆครับดูไม่ออกจริงๆครับแล้วสไตล์การเล่นคล้ายๆกันนะครับจังหวะเกมนี่คล้ายๆกันนะครับ ยิ่งแผนการเล่นเดียวกันด้วยแล้วก็นักเตะ full colour แมนยูเหมือนกันด้วยนะครับ เออร์วินครับ speed บอลขึ้นมาเจอกับวันบิซาก้า ฝากไว้ที่เบคแฮมเบคแฮมข้างในโอ้โหใจคอก็จะปั่นเองเลยครับ เป็นตาของคุณเบฟบ้างครับกิกส์จ่ายขนาดเส้นไปให้กับโอเว่นโอเว่นดวลกับแม็กควายจ่ายเข้าไปด้านในติดวาลานครับ อ้าวกัปตันทำอย่างนี้ก็สวยเด้อ้าว <laughs> แรดฟอร์ดหลุดไปปั่นซ้ายโอ้โห แฮร์รี่แม็กควายครับจับบอลยาวโอ้นี่เหมือนชีวิตจริงหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอก โอ้หลุดไปแล้วเอาเน้นๆเลยครับ ยิงยังไงให้คมฮะค่อยๆแต่งแล้วเอามุมที่ชัวร์ที่สุดนะครับคุณเบฟเท้าซ้ายของแรดฟอร์ดครับค่อยๆปั่นไปครับ โอ้โหจากความผิดพลาดของแฮร์รี่แม็กควายครับ4-3ครับคุณเบฟขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วได้บอลกลับคืนมาด้วยนะครับปักจิซอง ไปทางซ้ายครับลูกชอ ชอตบมาข้างในครับกิกส์ปักจิซองอีกครั้งหนึ่งครับหมุนแล้วจะคืนที่ชอครับฉลับแล้วบอลเข้าทางวันบิซาก้าครับแรดฟอร์ดให้ไวทันทีแหมฟอร์ลันยังไม่ได้ออกตัวนะครับ แล้ววาลานก็ขวางอยู่ด้วยนะฮะเอาละครับมีกดหยุดเกมแล้วนะครับเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วจังหวะนี้ก็แหมไวไปหน่อยเหมือนกันครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับ ฝั่งไหนจะมีทีเด็ดงัดออกมานะครับในช่วงท้าย super sub ที่นึกถึงตอนนี้ก็จะมีแอนดี้โคนะครับ <laughs> เอาละครับเป็นบอลบุกของคุณภูครับพอลสโคดอนนี่ฟานเบกเดวิดเบคแฮม แรดฟอร์ด คืนที่ฟอร์ลันครับยกมือขอบอลมาที่เบคแฮมยิงเอ้าเข้าไปเลยครับเท้าซ้ายของเดวิดเบคแฮมตีเสมอได้แล้วครับคุณภู โอ้โห คือยิงตรงตัวดีเดนสันนะครับแต่ว่ายกมือปัดไม่ทันครับเฮนเดอร์สันดูฮะแม่แสกหน้าเลยครับ เอาแล้วครับ4-4ฮะ ก่อนที่จะหยุดเกมแล้วก็เปลี่ยนนักเตะกันโอ้ยสกอร์กลับมาเท่ากันที่ 4-4 ฮะนี่นักเตะไม่ฟิตเพียบเลยนะครับลินเดเลิฟหัวตกฮะ โอ้จะส่งโรนัลโดลงมาหรือเปล่าครับ แล้วครับ ไม่มีตัวเลือกเยอะ <laughs> คุณเบฟส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคุณภูถอดดอนนี่ฟานเบกออกไปส่งปักจิซองนะครับแล้วก็ดิโก้ฟอร์ลันถูกถอดออกไปนะครับส่งไมเคิลโอเว่นลงมาเหมือนกันแล้วครับเหลือเวลาประมาณ20นาทีนิดๆครับเอาละฮะเป็นโอกาสของคุณภูครับดอกนี้ ปักจิซองให้แรดฟอร์ดโยกโอ้โหโยกสวยครับแรดฟอร์ดจ่ายโอเว่นยิงโอ้เข้าไปแต่ว่าธงขึ้นครับ แม่แรดฟอร์ดทำได้สวยฮะแต่โอเว่นขึ้นไปรอ <laughs> ขึ้นไปกลางมุ้งรอเลยฮะย้อนกลับมาไม่ทันครับจะยิงเองก็ได้นะครับแต่จังหวะมันกะไม่ถูกฮะธงขึ้นครับแม่ ยัง 4-4 ครับ เวลาก็ลดลงไปเรื่อยๆครับคือถ้าเสมอนะฮะต่อเวลาพิเศษนะครับรอบรองชนะเลิศถ้ายังเสมออีกก็ดวลจุดโทษไปเลยครับบอลอยู่ที่ลุคชอครับ โยกวนกลับมาให้เบคแฮมลองจะจ่ายตบเข้าไปด้านในโดนบล็อกแล้วครับแล้วแหม่คุณภูจะสวนนะจ่ายแรงไปหน่อยครับเข้าทางล็อบสันให้จังหวะเดียวโอเว่นแล้วให้แรดฟอร์ดยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้นี่แหละครับเสี้ยววินาทีจริงๆฮะจังหวะมันนิดเดียวจริงๆครับ ดูอีกทีหนึ่ง แหม่จังหวะที่จะสวนไวของคุณภูนะครับพอบอลมันไม่เป็นใจแล้ว เป็นโอกาสของคุณเบฟคุณเบฟก็ทำได้สุดยอดครับไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปง่ายๆครับ ยิงเข้าไปเลยครับตอนนี้เป็น5-4นะครับคุณเบฟกลับมานำอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห คุณภูก็พยายามตีเสมอมาหลายครั้งนะครับคุณเบฟก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ตอนนี้ต้องปรับทับกันอีกระลอกหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับแท็กติกสลับตำแหน่งกันนะฮะ ให้มีความเปลี่ยนแปลงใน การเคลื่อนที่ของนักเตะไปด้วยในตัวนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ15นาทีครับ ตามหลัง1ประตูฮะ ฝั่งคุณเบฟส่งเนมันยามาติสลงมานะครับเสริมเกมรับ พอสโคแรดฟอร์ดโอกาสของคุณภูครับ แรดฟอร์ดปักจีซองให้แรดฟอร์ดจับแล้วยิงซ้ายมันติดบล็อกหน้าแข้งของลาเฟลวารานนะครับ <laughs> ทำให้บอลมัน delay ฮะบอลมันเบาไปเลย แล้วจะสวนทันทีครับคือถ้าคุณเบฟได้อีกลูกน่าจะฝังได้เลยหรือเปล่าครับแม็กควายทำได้สวยครับลูกนี้ เอาละฮะมีกันแค่2คนครับโอเว่นกับแรดฟอร์ดต้องย้อนมาที่ล็อบสันเลยแล้วให้ที่แรดฟอร์ดหมุนให้ปักจีซองโอ้โหสีขาวเพียบเลยครับโอ้โหโอเว่นได้โอกาสไหมโอ้โหหาบอลไม่เจอครับแหมไมเคิลโอเว่น เกมรับของคุณเบฟก็แน่นจริงๆฮะ เจาะยากครับแต่เจาะได้แล้วก็แหมสุดท้ายมันจังหวะสุดท้ายมันไม่ได้ยิงฮะ แล้วโอกาสของคุณเบฟขึ้นมาเอาแล้วครับจ่ายบอลไม่ดีโอกาสของคุณภูที่จะตีเสมอครับดอกนี้เหลือ5นาทีครับ เดวิดเบคแฮมให้ต่อแรดฟอร์ดพลิกโอ้โห ทรงตัวไม่ดีครับหมุนไม่ดีจะจ่ายครับโอเว่นก็ไม่ค่อยถนัดถนีเท่าไหร่นะครับ เวลาจะหมดแล้วครับตอนนี้แล้วเป็นเพย์ของคุณเบฟด้วยครับ แรดฟอร์ดไปด้านข้างครับลุคชอ chip and run ให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดหลอบอลลงครับแล้วป้ายเข้ามาด้านในมาไม่ถึงโอเว่นครับฉลับเหมือนกันแล้วบอลออกหลังไปฮะเป็นลูกเตะมุมครับ ทด2นาที จะฝังหรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนสวนนะดอกนี้ วารานครับเล่นสั้นเลยครับ วารานอ้าวข่าวทางบอลเป็นลูกทุ่มครับนี่เซตวารานขึ้นมาหม่งเตะมุมเลยนะฮะเล่นไวเลยครับแรดฟอร์ดไปตบเข้ามาด้านในแตะหลบมาติสยิงลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยมันย่ามาติส โอ้หวดด้วยเท้าซ้ายระยะไกลครับแหมวิธีบอลโอ้เหลือ20วินาทีครับบอมมาหมดเลยครับ จบเกมอย่างสุดเขี้ยวสุดมันครับสำหรับคู่นี้สูสีดูดีจริงๆครับสุดท้ายมันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับ จบเกมรอบรองชนะเลิศ BCL ซีซั่นที่ 89 นะครับคุณภู 4 ครับคุณเบฟ 5 นะครับของบอลก็ยังเท่ากันที่ 50% ฮะโอ้โหสุดท้ายนะครับก็เป็นฝั่งคุณเบฟนะครับที่เฉือนเอาชนะคุณภูไปได้นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณนัทเลยครับฝีมือไม่ธรรมดาทุกคนเลยครับสำหรับ4ทีมสุดท้ายรอบนี้ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ